สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมนุก BoxZa Racing และวันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่อาณาจักรแห่งล้อแม็ก พี พี Super Wheel แต่ในวันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูล้อแม็กเราพาเพื่อนๆมาดูรถอีกหนึ่งคันที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากมาเลเซียกันเลยทีเดียว ซึ่งรถคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่ได้จอดโชว์ในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ผมเชื่อว่ารถคันนี้มีดีกรีถึงขนาดที่จอดในงาน Bangkok Auto Salon มันต้องมีอะไรที่มันเด็ดๆ ไม่ธรรมดาแน่นอน และรถคันนี้จะมีdetail ที่เด็ดขนาดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปครับ โอเค และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็มีล่ามกิตติมศักดิ์นิดนึงนะครับผมจากทาง
ครับผม
พี พี Super Wheel ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นายพงษ์มโนช เอี่ยมสมบูรณ์กรนะครับผม
Come, uh, my name is Eddie Gino. I come from Malaysia, Johor Bahru.
อันดับแรกก่อนที่จะไปดูตัวรถ ผมขออนุญาตถามก่อนเลย เป็นไงมาไงทำไมรถคันนี้ถึงได้เดินทางมาโชว์ในเมืองไทยได้ครับ
อืม ทางบริษัทเรา พี พี Super Wheel เนี่ยได้มีไปออกบูธกับทางตัวแทนที่มาเลเซียเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันกับรถคันนี้ภายในงานโชว์ที่มาเลเซียนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยงานกันนะครับ แล้วก็มีความชอบคล้ายๆกันนะครับก็เลยได้มีการร่วมงานกัน
ครับ
แล้วก็ติดต่อนำรถมาจอดภายในงานในครั้งนี้ด้วย
โอเค ครับผม
ครับ
ผมบอกเลยว่าคันนี้โดดเด่นมาก ๆ นะครับผม ตัวรถเนี่ยเป็น Mitsubishi Triton ในเมืองไทยเนี่ยครับพอพูดถึงรถกระบะเนี่ยจะมี
ใช่
สอง แนวทางหลักๆ
ๆ ครับผม
จะเป็นแนวออฟโรดสี่คูณสี่
อาครับผม ครับผม
ถ้าเป็นแนว racing แบบบ้านเรา
ครับ
ก็จะเป็นโหลดเตี้ยใส่ล้อล้นๆ
เตี้ย ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าคันนี้ในเมืองไทยอ่ะอาจจะมีแต่ผมไม่เคยเห็น อันนี้ถือผมถือว่าสำหรับผมเป็นคันแรกแล้วที่ผมเคยเห็นเลยครับผม
อืมตัวผมเองก็ประมาณนั้นแหละครับผมในบ้านเราแต่งก็จะไม่ค่อยได้หวือหวาอะไรขนาดนี้เท่าไร
ใช่ไหม ใช่ อันดับแรกเดี๋ยวฝากถามหน่อยครับว่า body โหดขนาดเนี้ยได้แรงบันดาลใจในการทำรถมายังไงบ้างครับ
อืม
My first inspiration from American style. Oh, that's when you can see the East Coast Custom.
อ่าฮะ
Uh, they have a lot of customized uh, and modified car. That is my first inspiration. Then this car is myself. Uh, I do it for myself in my shop in Malaysia. That's why my inspiration from American style.
บอกเลยว่า part นี้สุดยอดมาก ผมบอกเลยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพราะว่า part รอบคันเนี่ย มันจะมีเส้นสายมีความเป็นสำหรับผมนะ
ครับ
แว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมจะนึกถึงรถ Time Attack
อืม ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปถ่ายมาเลย แต่ว่าสไตล์เนี่ยมันเป็นเรื่องความอลังการของ part
อา ใช่ครับ
ตัว body part เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยถูกไหมฮะ
อ่า What is the body kit made from?
Okay, I make it for myself. Uh, aluminum
อ่าฮะ
custom,
Aluminum อือฮึ
โอเค
custom made. It's made from
อ่าฮะ
Handmade.
เป็นงาน handmade หมดเลยโอ้โห
อลูมิเนียมทั้งหมดใช่ครับใช่ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆ มาในส่วนของตัวล้อกันบ้างบอกแล้วผมไม่เคยเห็น ล้อเนี่ยเป็นสไตล์แบบเนี้ยผมบอกเลยว่าตัดพวกสไตล์ในอาเซียนในญี่ปุ่นเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย
อืม
แนวเนี้ยใครเห็นก็ต้องบอกว่านี่คือมันล้อสไตล์อเมริกา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้อเนี่ยเป็นล้อของอะไรครับผมผมบอกแล้วสวยจริง
ครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อจากทางบริษัท พี พี Super Wheel นะครับเป็นแบรนด์
ๆครับ
a b e l a c Forge นะครับ ซึ่งเอ่อความพิเศษของแบรนด์นี้ก็จะในเรื่องของการ custom อยู่แล้วครับผม ก็คือตัวตัวลูกค้าหรืออย่างเขาเองเนี่ยที่ชอบล้อสไตล์แบบไหน อยากจะเขียนแบบจินตนาการออกมาจากตัวเขาเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถที่จะออกแบบออกมาให้ได้ดั่งจินตนาการเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ inspiration ตัวนี้เนี่ยเราก็มองถึงเอ่อชุด
อืม
body kit ที่มันมีแนวอิงมาจากอเมริกา แล้วเราก็เอามารวบรวมกับเอ่อความลึกของ
อ่า
offset มัน แล้วเราก็ดีไซน์ออกมาให้มันลงตัวกับตัว body รถให้กับทางคุณเอ็ดดี้เขาครับ
นั่นหมายถึงว่าล้อชุดนี้คุณเอ็ดดี้เป็นคนออกแบบเองทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ
ร่วมกับแบรนด์
ชุดร่วมกับแบรนด์ครับ
อย่างนี้พอจะขิงได้ไหมว่านี่คือชุดเดียวในโลก
ต้องบอกว่าเป็นชุดเดียวในโลกเลยครับ
โอเคโหสุดยอดจริงๆครับผม
ไม่ว่าจะเรื่องของสเปค เรื่องของสีเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อล้อที่จะเอามาใส่ wide body แบบนี้เราหาซื้อไม่ได้อยู่แล้วตามท้องตลาดนะครับเราก็ต้อง
อ่า ครับผม
custom ขึ้นมา อย่างตัวนี้ที่เราเห็นกันก็สเปคนี่คือแบบสุดตารางมากๆข้างหน้า
ครับ
ยี่สิบ กว้าง สิบเอ็ด นิ้ว
โอ้โหกว้างสิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ ด้านหลัง ยี่สิบ กว้าง สิบสอง นิ้ว แล้ว offset ก็ลบ เก้าสิบ กว่าเลยครับ
ออฟเซ็ตลบเก้าสิบ
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูกันที่หลังรถกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นะครับ โอเค มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้าง
ครับผม
ตัว part เนี่ยเอ่อเขาเรียก wing หลัง
ครับ
ตัวนี้คุณเอ็ดดี้ออกแบบเองด้วยหรือเปล่าครับ
All this on my own design, and I make it uh, like uh, you know, a custom made.
อือหือ
Uh, they have a hydraulic here. You can see the hydraulic.
อ๋อ
Uh,
อ่าฮะ
can uh, all the design, the material, I do it for myself in Malaysia.
ครับ ก็
wing หลังที่มีไฮดรอลิกคือ
ใช่ มีไฮดรอลิกครับ
ผมเชื่อว่าเราจะเห็นได้ในรถซูเปอร์คาร์
อ่า ครับผม
Yeah.
ที่รถอ่ารถอ่าพอร์เช่หรือ
Yeah, McLaren.
อ่า McLaren
โอเคแมคลาเรนที่อ่าปีกขยับได้เพื่อเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่มเหมือนเพิ่ม
ครับผม ครับ เพิ่ม downforce ครับผม
เพิ่ม downforce ในเวลาเบรก
ใช่
คันนี้เอาแบบนั้นเลย
ใช่ ประมาณนั้นครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆผม
ก็อิงผสมผสานแหละครับ เขาชอบสไตล์อเมริกา
ครับผม
แล้วก็ผสมผสานให้มันมาอยู่ในแบบฉบับรถกระบะ
ครับผม โอเค ช่วงล่างนี้ไม่ต้องพูดถึงผมเชื่อว่ากองแบบนี้
ถุงลมแน่นอนครับผม
ใส่ถุงแน่นอน
Air suspension right?
Yeah, air suspension.
ครับผม
อืม
เป็นถุงลม
This uh, air suspension also I do it in my shop. Uh, it's take about uh, a lot of money to make it because all is custom made.
อ่าฮะ อ่า
อืม
ถุงลมก็ทำเอง
ใช่ครับ ถุงลมก็ทำ
คือปกติเนี่ยว่าผมอยากได้โช้คถุงลมเนี่ย ผมพูดตรงๆผมซื้อ
อ่า ก็ซื้อมาแล้วก็ติดเลย
ที่เป็นแบรนด์ อันนี้คือ custom made อีกสร้างขึ้นมาเองอีก
ใช่ custom made เองใช่ ก็เหมือนเขาไปซื้อถุงลมนะครับ ซื้อโช้ค
อ่ะซื้อถังซื้อโช้ค
ซื้อถัง ซื้อโช้ค แล้วก็เดินสายเดินระบบอะไรเอง ใช่มันก็จะมีความ
อืมโอ้โห
ไม่ได้เป็น automatic ขนาดนั้นที่ว่ากดปุ๊บขึ้นสี่ลงสี่
ครับผม อ่า
มันจะต้องขึ้นทีละข้างตามแบบว่าเป็น manual นิดนึง
แต่ผมเชื่อว่าความภูมิใจ
สุดยอดอยู่แล้วครับผม
สุดยอดจริง ๆ ครับผม โอเค มาดูในส่วนนี้โหถังไนตรัส
ครับ ถังไนตรัส
ผมนับดูเนี่ยรวมในรถอีกนะ
ครับ
มีทั้งหมดสี่ถัง
ครับ สี่ถัง
มาใช้งานได้จริงหมดเลยไหมฮะ
อืม
one hundred percent use. I just only one times I use,
อืม
not anymore.
So you use the two nitrous?
For sure, you can see the smoke one,
อื ม
อือฮึ
uh, like a Thailand,
อือฮึ
<laughs>
uh, Thailand viral. You have a smoke.
อือฮึ
Uh, that is same, uh, same use.
อ่าฮะ
อืม
ก็คือว่าสองถังไว้โชว์สองถังไว้ใช้
ใช่ครับ ใช่
สำหรับคนนึกภาพไม่ออกนึกถึงหนัง Fast and Furious Brian O'Connor มาถึงแข่งรถฉีดฟึบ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 คันนี้
Fast and อา ฉีดก่อนอา
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน เลยครับ
the same
เท่ ๆ เลยครับ
<laughs> โอเค สุดยอดจริง ๆ โอเค เรามาดูกันที่ภายในรถกันบ้างดีกว่า โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ มาดูถึงภายในรถกันบ้าง โอ้โหผมบอกแม่งโคตรซิ่ง
ครับ ซิ่งมากครับ
สุดยอดจริง ๆ เป็นเขาเรียกว่าผมจะให้นิยามเขาว่าอะไรดี Full Carbon
Full Carbon
Kevlar หมดเลยใช่ไหม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Full Carbon หมดเลย
ครับผม อย่าบอกนะนี้ทำเองอีก
Yeah, yeah, yeah. I, uh, myself, uh, my my shop in Malaysia have sell this and I do it for myself.
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห
อืม
โอเคก็คือมีทีมงานจัดการก็คือเอาง่ายว่าที่อู่ทำเองหมด
ทั้งหมดเลย ใช่ ที่อู่ทำเองหมดแผงประตู
สุดยอดจริง ๆ
เบาะ
ครับผม
Cockpit คอนโซล อะไรต่าง ๆ
กำลังจะถามเลย เบาะแบบเนี้ย pure carbon fiber แบบเนี้ยเป็นของแบรนด์ของเขาเองเลยไหม
Yeah,
อา
yeah, yeah, yeah. Of my own brand.
หล่อมาก ๆ เพราะข้างในเราจะเห็นเป็นอ่าชุดของ Air Suspension ที่เราดูกันเมื่อกี้
อาครับผม
แล้วก็มีไนตรัสอีก สองถัง
ไนตรัสสอง ถัง
ซึ่ง สองถังนี้ใช้ได้
Very,
จริง
very lightweight,
ครับ
lightweight.
อืม lightweight สุดยอดจริง ๆ ครับผม แล้วก็จะมีจอของ Defi
Defi ครับผม
เป็นเกจวัด หก ตัว
ใช่ครับผม
อันนี้ต้องใช้คำว่า อันนี้ไม่ได้ผลิตเอง <laughs> อันนี้ติดตั้งเอง
อันนี้ติดตั้ง ติดตั้งเอง
โอเค ถ้าผลิตเองอันนี้โหดเกินไป
นะครับ
นะ
How about the bottle in the middle of cockpit? What is that used for?
Okay. All right. Uh, you have uh, I think I have four button, right?
อือฮึ
Okay, four button used for engine, like a compressor, uh, the starter,
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
and uh, uh, the power steering, and another one is for light.
อืม อ่าฮะ
For light
ครับผม
Uh, for light.
ก็คือครบถ้วน
นะครับ ใช่ครับ
ระบบเหมือนรถแข่งเลย
ใช่ ประมาณนั้น
นึกถึงเครื่องบินรบ
อา ใช่
จะ take off เอฟสิบหก
ต้อง ติ๊กๆ
ติ๊ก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 ก่อนโอเค
ๆ ๆก่อนใช่ครับ
แล้ว
You can see like a helicopter, you know.
อา yeah
<laughs>
<laughs> Yeah. เรื่องของ sunroof
ครับ
Mitsubishi Triton เนี่ยขายในบ้านเราเนี่ย มันไม่มีแบบเนี้ย
อืม
พอจะบอกได้ไหมว่าเอาจากไหนมาใส่หรืออะไรยังไง
อืม This is not the O E M sunroof, right?
No, no, no.
Yeah.
This uh, I custom from the Toyota Harrier.
อ๋อ เอาจาก
อ๋อ
Ah, two thousand ten.
Harrier ครับ
Yeah, you made ten, two thousand ten Toyota Harrier.
อ่าฮะ โอ้โห ยกมาใส่ผมบอกเลยหล่อมากๆหนึ่งเดียวเลยฮะ
ใช่ หล่อเท่ดีครับ
ถามจริงแล้ว step แบบเนี้ยยังสามารถขับใช้งานในมาเลเซียได้ไหม
อืม
This car can daily use. I have a, a certificate.
Can daily use ครับ
I, I have a, a text about it that
อืม
I cannot use. Uh, I didn't use because this is only for uh, show.
อ๋ อ
ครับ
Uh, can use, can use, but on, I use for show.
โอเค
เดียว
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วผมว่าทรงนี้นี่ต้องใจรักแบบ
<chuckles> ใช่ครับ
รักมากๆจริงๆ
ใช่ครับ ๆ
ใช่ไหมทีนี้ผมเชื่อว่าภายนอกว่าโหดละ เดี๋ยวเราไปดูที่ไฮไลท์ของรถคันนี้ดีกว่า
อ่าได้ครับได้ครับ
กับตัวเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเชิญครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรา move to the engine part
มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง
ครับ
ผมบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยว่าโดดเด่นละ
อ่าใช่ครับ
เห็นเครื่องมาเนี่ย ผมนึกว่าโดมินิกทอเรโต
<laughs> เตะตามมาแต่ไกลเลย
นึกถึงใน The Fast ขับรถอเมริกันมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ muscle car มาเลย
คอนเซปต์รถคันนี้ตอนแรกที่บอกว่าเป็นรถมาจากรถอเมริกาใช่ไหม
ครับผม
ผมเชื่อเลยนะ เห็นอันนี้ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากอย่างนี้นี่แหละครับ
โอเค เครื่องยนต์กันก่อน Triton เนี่ยบ้านเราเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่
ครับ
สองจุดสี่ เบนซิน
ครับ
ของเขาที่เป็นเครื่องยนต์แบบนั้นเหมือนกันไหมฮะ
อืม What is your engine?
Okay, this is original from Mitsubishi Triton.
อืม อืม
Uh, then I, I, I do it for myself is uh, twin charge, soft supercharge and turbo.
นั่นหมายถึงรถคันนี้มีสองระบบ
มีสองระบบครับผม
สองระบบที่ว่าพอพูดถึงสองระบบคนมักจะหมายถึงน้ำมันกับติดแก๊ส
อ่าไม่ใช่
คันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
คันนี้คือมีทั้ง supercharger
ครับผม
แล้วก็เทอร์โบชาร์เจอร์
เทอร์โบปั่นด้วยใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดจริง
ใช่แต่ระบบ main หลักทำงานก็คือแต่เป็นตัว Supercharger ครับผม
อ๋อ ก็คือใช้ supercharge เป็นหลัก
ใช่ครับ Supercharge เป็นหลัก
ในการใช้งาน ตัว supercharge เนี่ยเป็นของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
This is my own handmade,
Handmade
อีกแล้ว
handmade, custom made,
เออ
เป็น Supercharge Handmade ไม่มีแบรนด์ครับ
no brand. <laughs>
อ่า เพราะผมเชื่อว่า supercharge แบบตรงรุ่นเนี่ย
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีแน่นอน
ไม่น่ามีแน่นอน
เพราะว่ามันเป็นรถที่เอางี้ละกันในสายตาของชาวโลกรถคันนี้มันคือเพื่อการพาณิชย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีแค่บ้านเรากับมาเลเซียนี่แหละที่จัด
ใช่ครับโซน Southeast Asia ที่แต่งกันจัดเต็ม
เต็ม สมมุติละกัน ผมเป็นแฟนชาวไทยที่ดูคลิปนี้อยู่
อืม
ผมมี Triton หรือผมอาจจะมีรถรุ่นอื่นที่มันไม่มีของตรงรุ่น
อืม
ผมสามารถสั่งให้เขาให้เขาช่วย custom made ให้ได้ไหม
We can, we can, we can sell it, uh, but the design is up to customer requests.
อื ม
ทำให้ได้หมดเลย จัดเต็มขนาดเนี้ย โม้ให้หน่อยนะว่าแรงม้าเนี่ยผมว่ามันไม่ธรรมดา
After dyno, three hundred eighty-five,
อื ม
seven hundred plus, uh, Newton meter torque.
นะ
โอ้โห
ครับ
เจ็ดร้อย นี่ผมบอกว่าไม่ธรรมดา torque เจ็ดร้อยนี่คือระดับแบบรถพวก
ใช่ใช่ใช่ครับ
จี ที อาร์ แล้วนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดจริง คือมองถึงในเรื่องของแรงม้า มันบางคนอาจจะดูน้อย
ใช่ครับ
แต่ผมเชื่อว่าพอมาดูที่แรงบิดแล้วรถคันนี้เขาเรียกอะไรถนนย่น
ใช่ ใช่แต่ดุดย่นเรื่องของสมรรถนะการขับเราดูที่ท้องนะครับ
แน่นอน ครับผม
แต่แรงม้ามันอาจจะได้ยาวๆ
ย้อนกลับไปนิดนึงในส่วนของเครื่องยนต์ ในส่วนของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ลูกสูบอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นของเดิมหมด
อ่า
เป็น standard
The in
No, no, I, I already put the performance parts.
อ๋อ
อืม
If you want to make, uh, three hundred plus, if you use the original one, it's gonna be, it's gonna <laughs> not,
อืม Yeah,
not, uh, yeah.
got you, got you.
ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่สุดยอดจริงๆ
ครับ
สุดท้ายและท้ายที่สุดผมเชื่อว่าหลายคนที่เห็นรถคันนี้ต้องชอบเหมือนผมแหละ
ครับ
แล้วก็อยากจะติดตามผลงาน
ครับ
อยากให้ช่วยฝากติดตามผลงานให้หน่อยครับ
โอเค
Any, anybody want to follow me? Just follow at my media social, uh, TikTok, Instagram, also Facebook, Facebook Eddy Gino J B, E D D Y G I N O J B.
โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอู่ผลงานที่แบบว่ามีผลงานแบบครบเครื่อง
ครับ
ครบรอบคันแล้วบอกว่าเป็นเป็นสไตล์ที่ชัดเจน
ใช่ครับ
โอเค และสุดท้ายนี้ครับผมเราจะไม่ได้เห็นโปรเจกต์นี้เลยนะครับผมถ้าไม่ได้ทาง
ครับ
พี พี Super Wheel
ครับผม
ที่พารถคันนี้ต้องบอกว่าใช้คำว่าข้ามน้ำข้ามทะเล
ครับผม
มาให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันจริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผม ครับก็
ช่วยย้ำผมหน่อยว่าในอนาคตเนี่ยทาง พี พี Super Wheel จะมีโปรเจกต์อะไรดีๆแบบนี้มาให้แฟนชาวไทยได้ดูอีกไหมครับ
ครับ ก็แน่นอนครับผม บริษัทเรา พี พี Super Wheel นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่สนับสนุนในด้านของวงการยานยนต์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะการประดับยนต์ตกแต่งรถสวยงาม หรือว่าด้านของวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เราก็มีแรงสนับสนุนให้กับวงการของเราอยู่แล้ว ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ในโปรเจกต์นี้ที่เรานำเข้ามาในประเทศไทยให้คนไทยได้ดูเนี่ย เราก็มีความตั้งใจอยากจะเอ่อนำเทรนด์ต่างๆ
ครับ
สไตล์การแต่งรถต่างๆนะครับ มาเปิดหูเปิดตาให้คนไทยได้เข้าถึงกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีอะไรแปลกใหม่ให้กับวงการบ้านเราครับ
ครับ โอเค ในส่วนของทาง พี พี Super Wheel เนี่ยเรารู้ละ ในส่วนทางพี่นี่บ้างครับผมว่าในอนาคตมี plan ที่จะทำโปรเจกต์อะไรเด็ดๆแบบนี้ออกมาอีกไหมครับ
อืม
After going back to Malaysia, uh, I, I have uh, three more projects, but not same like this. It's maybe maybe uh, small project and a big project. I have a three project.
โอเคสำหรับแฟนที่สนใจนะครับ ก็ติดตามกันได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราบอกไว้ข้างต้น
ครับ
และสุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณทั้งทาง พี พี Super Wheel
ครับผม ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมาก ๆ ครับผมขอบคุณครับที่ พาเรามาได้เจอกับโปรเจกต์ดีๆ ในครั้งนี้สำหรับวันนี้ผมนุ๊ก BoxZa Racing ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากติดตาม BoxZa Racing ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
thank you
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ